สมบัติที่เกาหลี ซอสะใภ้เกาหลี จากศูนย์สู่หลักล้าน ซ่อนสมบัติเงินวอนเริ่มจากศูนย์สู่ล้านที่เกาหลี อาณาจักรแดนโสมขาว ซอสะใภ้เกาหลี ขยันตัวเป็นเกลียวหอบกระเป๋าจากไทยเริ่มต้นใหม่ได้ดีกว่าเดิม เป็นอีกหนึ่งหญิงไทยคนเก่งที่ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต่างแดนและเริ่มต้นจากศูนย์จนสู่ล้าน ด้วยความขยันและการใช้ชีวิตที่สุดแสนจะเรียบง่ายแต่มีเสน่ห์ของเธอ สำหรับสะใภ้เกาหลี by คริอัน ช่อง YouTube ของสาวไทยทำคลิปเล่าประสบการณ์ชีวิตของการเป็นสะใภ้อยู่ที่เกาหลีใต้ปลูกผักเก็บผัก ช่วยงานครอบครัวสามีถ่ายทอดออกมาในมุมแบบน่ารักๆ มีแฟนคลับให้ความสนใจติดตามจำนวนมากนานๆ จะได้กลับมาที่ประเทศไทยสักครั้ง สำหรับจุดเริ่มต้นของการทำคลิป เริ่มทำตั้งแต่ต้นปี 2562 เกิดจากความคิดที่อยากเพิ่มระยะได้ให้ครอบครัวของเราและครอบครัวสามีเราเห็นเขาทำงาน จนไม่ค่อยมีวันหยุดและอายุมากแล้ว เลยอยากหาอะไรที่จะเพิ่มระยะได้ทำให้ในอนาคตเขาได้พักผ่อนได้เที่ยวบ้างคุณสอนเล่าว่าครอบครัวสามี จะเปิดร้านอาหารเกาหลีมีหมดเลยแต่ลูกค้าจะมีในช่วงตอนเที่ยงและตอนเย็นเท่านั้น ทำให้ระยะได้ไม่ได้เยอะมาก เลยเกิดความคิดหารยอได้เสริมด้วย การปลูกผักแล้วก็ขยับมาเป็นการทำ YouTube ช่วงแรกๆ ครอบครัวมีความเขินกล้อง และไม่อยากออกสื่อคนเกาหลีจะเป็นอะไรที่แบบว่าถ้ามีกล้องจะเขินมาก แต่พ่อปู่กับแม่ย่าตามใจเราบอกว่า เอาอะไรก็ได้ที่เราทำแล้ว มีความสุขในการอยู่ที่ประเทศเกาหลีได้นานและทำเพื่อครอบครัวเขาก็เห็นด้วยแต่ก็ติดเรื่อง การออกกล้องนิดหนึ่งเฉพาะช่วงแรกๆ หากถามถึงผลตอบรับจากการทำคลิปตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้คือดีมากๆ ถือว่าเร็ว เพราะมีผู้ติดตามถึง 2.3 ล้านคน คุณซอเล่าอีกว่าพี่สาวที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันเขาไปมีสามีอยู่ที่ประเทศเกาหลีแล้ว เราก็โสดอยู่เขาก็ติดต่อให้เรารู้จักกับครอบครัวของพี่ชิน ติดต่ออยู่ประมาณ 2 ปีเวลาแม่ย่าโทรศัพท์มาเขาก็อยากเห็นหน้าเราเขาชอบพูดว่า มาคบกับลูกเขาได้ไหม ได้คุยกันนิดๆหน่อยๆ แบบนั้นอยู่ 2 ปี กระทั่งเราตัดสินใจไปหาพี่สาวที่ประเทศเกาหลีทำให้แม่ย่าได้เห็นตัวจริงของเราแล้ว ก็มีลูกชายคนเดียวครอบครัวนี้เหมาะกับซอมากๆ ลองรู้จักไว้ก่อนไหมพี่บอกเราไว้แบบนี้จากนั้น พอเราได้ไปสัมผัสด้วยตัวเองมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ คือเราใช้ชีวิตมา 31 ปีแล้ว ถ้าเราอยากมีความรักสักครั้งหนึ่ง ก็ขออยู่กับพ่อกับแม่ ไม่ชอบเที่ยวเตร่จนมาเจอพี่ชินจนได้เลือกใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแถมตอนนี้เจ้าตัวยังได้เผยแผนในอนาคตที่กำลังทำบ้านใหม่ เพื่อเตรียมตัวมีทายาทตัวน้อยๆลูกครึ่งไทย เกาหลีให้พ่อปู่แม่ย่าและแฟนๆได้สมัครเป็น FC กันด้วย และตอนนี้เองเธอก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวจนมีเงินทองมากมาย พอที่จะดูแลครอบครัวทั้งฝั่งไทย และเกาหลีให้อยู่อย่างสุขสบายแบบไม่มีอะไรบกพร่องเลยล่ะค่ะ